And a warm welcome.
สวัสดีเรา สหายหน้าตาดีที่น่า
What is a fine day for football that I'm delighted to be able
รักทุกท่านกันด้วยนะ ครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม
I'm Derek Ray, and adjacent
FC MOBILE และในวันนี้สายฟรีฟูลทีมแมนยูของเราก
just moments away now.
็ อัปเดตมานิดหน่อย
Superb watch.
<laughs> ยังไม่ได้อัปเดตเลยรอก่อนนะครับ
Manchester United
รอ
versus Chennai.
มาริอุสกุนย่าแล้วก็เบนจามินเชสโกในการ์ดแมนยูก่อน
Atmosphere,
ใจเย็นๆพ่อหนุ่ม
players,
ไม่ใช่ว่า
they're not disappointed.
จัดตัวนู้นตัวนี้ไปแล้วพอเงินใกล้หมดแล้ว
Maguire.
สองคนนี้มาทำไงอ่ะ
Rawi with it.
ฮะแห้วเลยแห้งเลย
Casemiro. Bruno Fernandes.
เอาละครับ เราจะเป็นฝ่ายบุกจากซ้ายไปขวานะครับ
Keep
ตอนนี้บอลอยู่ที่กุนย่าไหลต่อมาที่บูโน่ลองเปิดยัดยัดเฮ้ยไอเปิดยัดนี่มันเปิดไม่ตรงแล้วเหรอท่านผู้ชม
looking for passing lanes.
แต่ก่อนเนี่ยมันตรงนะ แต่นี้รู้สึกว่ามันโดนปรับหรือเปล่าวะ
Manuel Ugarte.
เปิดสูงแบบเร็วๆอ่ะท่านผู้ชมมันจะไม่ค่อยแม่นนะ
Ugarte.
แต่ว่ามันจะยัดแรง ตอนนี้บอล อยู่ที่อามัดพลิกมาได้
Nice work to get past his
อามัดเห็นกลางว่าเออ แบบเนี้ย
shot. Well, trying to place it, but without any great success.
ข้ามคาน
Maybe went for the wrong technique.
<laughs> เฮ้ย ผมกะว่า
Hit it with power, may have got a better result.
มันเอามันไม่น่าข้ามคานแล้วแหละ
Poor effort, really.
ลูกเหมือนใส่พานมาเลยอะ
Bellingham. Dennis Bergkamp.
หายแล้ว ลูกยิงจากเสาสองทำไมเป็นอย่างนี้อะ
Karim Benzema.
หรือเป็นเท้าที่ไม่ถนัดนะครับ อัสลาอุย
Possession given away.
บูโน่ ออกซ้ายไปที่อามัด ปาเดลกุนย่าลองกระชากลูกนี้ความไวในการ์ดที่ยังไม่ใช่แมนยูก็ยังได้อยู่ ดึงหลอกกลับมาแล้วก็เข้ากลางที่อามัด อามัดยิงด้วยขวาเรียบร้อยครับพลิกตัวแล้วก็ยิงโดยลามอม เอ้ยยิงโดยอามัดเด <laughs> ออกนำไปแล้วครับแมนยูเราหนึ่งประตูต่อศูนย์มาเดลกุนย่าไหลต่อมาที่อามัด อามัดพลิกตัวยิง
The ball's ended up in the back of their net. And back underway, one nil it is.
แล้วก็
Dan Burn.
ดูเหมือนฝั่งตรงข้ามจะรีบแล้วนะครับทำจริงได้สวย
Karim Benzema. That's how to put in a
แม็กไกว
tackle.
ดูเหมือนเขาจะเล่นบอลแบบเร็วๆแล้วนะครับเมื่อกี้นี้
Mbeumo.
ส่งยึกยักยอกแยกแล้วอ่ะ ส่งแบบเร็วๆเลย แต่ตอนนี้หลุดแล้วก่อน โอ้โห นี่ครับเป็นไงครับ
Luis Diaz.
ช้าไปนิดนึงนะ อ้าวแล้วแม็กไกวหลงทาง
Couldn't keep it.
เอ็มบรูเมอร์ เอ็มบรูเมอร์ลาก ลาก ไปจี้ไปโอ้โห
Here we are on the cusp of the half-time interval.
ซาวี่วิ่งตามมาทันนะครับ
It's Manchester United holding the edge.
คุณย่า
Your assessment of what you've seen from them?
ออกซ้าย จะให้อามัด แต่ก็
Yes, they've defended really well all over the pitch.
ไม่ถึงอา มัด
Their work rate and discipline has been excellent.
เราจะ โดนสวนลูกนี้
But any drop in tempo and this lead
ดาโล ยังยังไว้ใจดาโลอยู่นะครับ แพทริกดอกกูยังยังไม่ซื้อ เดี๋ยวรอเวลา เอ้ย รอราคามันลงก่อนก็ได้ เดี๋ยวมันลงไวนะ ราคาท่านผู้ชมไม่ต้องรีบ
Both substitutes have been getting ready to come on at the same time.
เขาก็ ไม่รู้ว่าไอ้ สองสามพันเอ็มเนี่ย จัดไปแล้วมันจะดีกว่าดาโลเยอะมากมายขนาดไหน
Well, going again here, and I wonder what kind of
<laughs> กลัวเอามาแล้วมันไม่ได้ต่างกันมากนะมากมายอย่างที่ราคามันไอ้นี่ไว้เลย
for us. Opportunity it
ลองพลิกลูกนี้ โอ้โห เอาแต่บอลลั่นมานะครับ นี่คือความขยัน ขยัน ความดีด ไหล โอ้โห จะติดครับ
Plenty of support here.
เฮ้ย มาริวคุณย่า คุณดีดเกินไปแล้ว อามัด
Is it going to be?
คุณย่า คุณย่าหลอก คุณย่าปั่น โอ้โห อามัดวิ่งมาซ้อนแล้วก็ล้ำหน้าไงอ่ะ
Being able to stay onside.
Yeah, you're absolutely right. Stay on side, and that could have been a really big chance.
เฮ้ย หนึ่งศูนย์เองว่ะท่านผู้ชม เฮ้ย หนึ่งศูนย์ก็พอแล้วไหม
James Tavernier.
ทีมเราไม่ได้
And a fine tackle.
โหดขนาดนั้น
United regaining
เฮ้ยแต่โล่งแล้ว โอ้โห เมื่อกี้นี้ครับ พลิกผิดพลาด นี่ถ้าเกิดกองกลาง เอ้ย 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 กลางโล่ง กลางโล่ง อื้อหือ ดีนะเขาจ่ายไม่ทัน
United.
ถ้ากองกลางผมได้ตัวไวๆคล่องๆกว่านี้นะ ได้ไปได้ประมาณสองลูกแล้วเนี่ย
Cunha.
การพลิกบอลส่งมันช้ามากกองกลางผม นี่ไงอามัด เห็นไหมครับ ดูความคล่องตัว
Keeper did.
เฮ้ย โอ้โห
So quickly there.
<laughs> อะไรวะ ไม่ทันได้ไงวะ
Here's a change for Manchester United.
ถ้าไม่ได้เล่นฟูลแมนยูนะ ป่านนี้นะลั่นไปแล้ว กองกลางจะใช้ตัวแบบพิ้วๆเลยอ่ะ อามัด
Manuel Ugarte.
อูกาเต้ เซิร์เซ่ เซิร์เซ่ยิงแบบนี้ก็เข้าเลยครับ
Manchester United.
เน้นมุม เน้นมุม
Now.
เน้นเหลี่ยมไม่เน้นแรง หักข้อครับซ้ายไม่ถนัดนะครับ
See, he's a
และแถมยิงหักข้อด้วย มันก็เลยออก
That's a
ออกไปเป็นแนวลูกแป๊กๆนะครับ ทุกเห็นไหม นี่ครับ บังคับให้มันยิงซ้ายแล้วก็ไปในทิศทางที่แบบฉีกอ่ะ มันก็เลยลูกไม่ค่อยแรงนะครับ
So the ball rolling again at two nil.
ถ้าเป็นนักเตะที่ถนัดซ้ายนะ อาจจะแบบตรงไปแล้ว แรงกว่านี้แน่นอน อ้า ลูกนี้โล่งครับ หลังจากโดนเม็ดสองไป หลังจากโดนเม็ดสองไปก็ รีบเลย <laughs> รีบบุกเลย เลยทำให้เม็ดสามมาอย่างไว
Well, here we can see just how good this goal is. It has everything.
โหบูโน่คุณจะแหวกอย่างนี้ไม่ได้นะ
Skill, power. There was no stopping him there.
คุณให้เกียรติกองหลังด้วย ให้เกียรติกองหลังฝั่งตรงข้ามด้วย
It's a massive lead.
โอ วี อาร์ เขาเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้
To imagine them losing it now.
แต่ไม่น่าจะมีใครในแพทนี้ ไม่น่าจะมีใครมี โอ วี อาร์ ต่ำกว่าเราแล้วไหม
Real chance.
โล่งอีกแล้ว เซิร์กซี่ เซิร์กซี่บอกกูรอนานแล้ว นี่ไง เพิ่งลงมา จัดไปสองนะท่านผู้ชม นี่ใช้เซิร์กซี่ร่าง
Just look at the defending here. They've made it so easy for him in the end.
ไม่ใช่ ร่างล่าสุดนะครับ
That's just not good enough.
เป็นร่างที่ก่อนล่าสุดอะ เพราะว่า ร่างนี้สกิลสี่ดาว
A lopsided contest.
ตอนนี้กำลังลุ้นเบนจามินเชสโกอยู่ว่าจะมา skill กี่ดาวนะครับ สามดาวนี้ก็จะเล่นยากเข้าไปอีก
Situation, one minute here.
แต่ไม่เป็นไร เราชอบแมน
And that is the end of the contest, and not a happy outcome as far as the visitors are concerned.
ยูเราก็จะเล่นไป
Oh dear, Derek, that was a worrying display. They were completely outplayed
เดี๋ยวเรามาดูสถิติท้ายเกมนะครับ
every department. The coach has got a lot of work to do before the next game.
ว่า แมนยูของเรายิงไปกี่ครั้ง ยิงไปเจ็ดนะครับ เข้ากรอบหกเป็นประตูสี่ ของเขาไม่ได้ยิงเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอล หกสิบสามต่อสามสิบเจ็ด นะครับ ความแม่นยำในการส่ง แปดสิบสามต่อเก้าสิบ ทำไมผมส่งบอลแม่นน้อยกว่าเขา ฟาวล์อย่างละศูนย์นะครับ แล้วก็ล้ำหน้าของผมล้ำไปหนึ่งของเขาไม่ได้ล้ำเลยนะครับ แรงก็ยังอยู่ในแรงกากๆอยู่เลย เพราะว่าเราไม่ได้ไต่แรงนะครับ เราจะไต่แค่ตอนที่เรา มันมีภารกิจประจำวันให้เล่นอ่ะ อ่า มันแบบบังคับให้เราเล่นนะ <laughs> แล้วก็ตอนที่จะมาอัดคลิปนี่แหละครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเล่นไอ้นี่อยู่ ลงแรง เอช โอ เค อยู่นะครับ หัวมันจะอุ่นๆหน่อย มันจะร้อนๆหน่อย เอช โอ เค มันต้องจริงจังอะนะผู้ชม มา อ่า สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงในแผน สี่ สาม สาม Attack นะครับ ก็สามตัวบนจะเป็นอามัด มานุกุญญา แล้วก็เอมโมโมนะครับ สามตัวกลางก็จะเป็นอูกาเต้ บูโน่ แล้วก็คาซิเมโร่ แบ็กซ้าย เอ้ย แบ็กซ้ายเป็นดาโล แบ็กขวาเป็นมาซาลาอุยนะครับ เซนเตอร์แบ็กคู่ก็เป็นมาร์ติเนสกับแม็กควายนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูก็เป็นโอนาหนานะครับ คือผู้รักษาประตูยังไม่มีการ์ดใหม่เข้ามาเลยนะครับ ของแมนยู ส่วนตัวสำรองก็จะมีเฮเวนเซลเซ่ชอแล้วก็โยโรนะครับ เอาละเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบสไตล์การเล่นเกมแบบนี้นะ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ